สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็อยู่ในสัปดาห์ที่สองนะของเขาเรียกอะไรท้าสู้ขีดจำกัดนะเพื่อนๆนะก็เป็นบอสตัวใหม่นะครับนะเมล็ดพันธุ์โบยบินนะ เดี๋ยวเล่นยังไง เอาไปดูแล้วกันคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะ ผมก็เพิ่งจะเล่นครั้งแรกนะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ขออนุญาตดึงเพื่อนแป๊บหนึ่งโอเค อืมก็มาเป็นเหมือนด่านชนเผ่านะเพื่อนๆนะ ต้นอ่อนส่องแสง แล้วก็อินทรีย์เลือดมีอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราต้องฮิลอินทรีย์ให้เต็มนะเพื่อนๆนะ เหมือนเราต้องฮิลอินทรีย์ให้เต็ม ใช่หรือเปล่า อยู่ไหน อ่า ได้มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โยนมา ต้องให้หล่นใส่หัวหรือเปล่า อ๋อ นี่จะได้หลายเปอร์เซ็นต์หน่อย โอเค เฮ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้มันย้อยลงมาโดนนะเพื่อนนะ แต่อินซีมันอยู่สูงนะ มันคล้ายๆกับโบยบินแหละ อ่า ประมาณนั้น หรือถ้าใครไม่แม่นจริงๆก็ยิงด้านล่างก็ได้เพื่อนๆนะ ทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าย้อยลงมามันจะได้เขาเรียกอะไร เอช พี เยอะกว่านะครับ นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่ะ รอดู เนี่ยถ้าอยู่ด้านล่างก็คือ ห้าร้อย นะ ได้โดนได้ ห้าร้อย นะ แต่เป้ามันใหญ่อยู่นะ เมื่อกี้แบบเฉียวๆมันก็ยังโดนเต็มนะเพื่อนๆนะ ดังนั้นไม่ยากนะ แต่ยากตรงที่หลอดยิงนะเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โห มีทั้งแบบหลอดเร็วแล้วก็มาอะไรมาปิดบังเราตรงนี้อีก แต่ผมอยากรู้ว่าไอ้ต้นอ่อนสองแสงเนี่ยมันจะช่วยอะไร อู้ลมแปด อู้ลมแปด โอ้โห มันจะยากตรงนี้เลยนะ <laughs> นี่ลมหรือพายุผมถามจริง มาโยนมาอีก บวกอีกเท่าไหร่ เลยครับ โอ้โห เลยไปนิดนึง ไม่ใช่ง่ายๆนะบอกเลย มา ต้นอ่อน ต้นอ่อนจะช่วยอะไรผมได้ไหม ผมมาอยู่ตรงต้นอ่อนแล้ว โอเค ไม่ได้ช่วยอะไร แถม แถมปิดบังผมอีก <laughs> โอเค จบ จบไปที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เทิร์นนะเพื่อนๆนะ ก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับว่ามันก็เสียเวลาน่าดูแต่ของรางวัลนะจะคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวเราออกไปดูกันนะครับ ของรางวัลนะ รางวัลที่นี่ครับ กล่องนี้นะที่มันเด้งๆอยู่นะ อย่าเพิ่งไปรับนะ ถ้าคุณยังไม่พอใจในรางวัลในรอบนี้สามารถเล่นใหม่ได้นะครับ ก็คือผ่านด่าน ไม่เกินหนึ่งร้อยครั้งนะไม่เกินหนึ่งร้อย turn นะครับรับหีบดีเยี่ยมนะ ผ่านด่านหกสิบนะครับรับหีบชั้นยอดผ่านด่านสองร้อยรับหีบทั่วไปสำหรับผมนะผมขอแค่นี้แหละไม่เล่นใหม่แล้วมันรู้สึกว่ามันเสียเวลาน่าดูนะโอเคนะก็รับเลยแล้วกันนะครับอ่าโอ้โหมันค้างนะเมื่อกี้ก็โอเคได้มาได้หินทะลวงมาหนึ่งเม็ด โอเคนะเพื่อนๆนะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับไม่ยากนะยิงมันย้อยใส่ตามที่ในคลิปผมเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ